เรียนที่มึงเชินจนต้องใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ถ้าน้องคนไหนกล้าส่งนี้ีโูให้ปุ๊บพองดูเนี่ยแสดงว่าเสี่ยงจริงมากเลยนะคะอันนี้สำหรับน้องๆที่พักในมหาวิทยาลัยค่ะนักเรียนของพี่อีบ,บอกมาว่าใช้ค่าอาหารเนี่ยเดือนหนึ่งนะคะวันละตกไม่ถึง50หยวนต่อวันนะคะแล้วก็ถ้าสมมติเรากินกาแฟที่นี่นะคะก็ประมาณ 10, บถึงสิบห้าสิบหกสิบแปดยี่สิบหยวนไม่ถึกไม่เกินร้อยบาทแน่นอนค่ะคะ่าโทรศัพท์นะคะก็ประมาณ 50หยวนต่อเดือนนะคะแล้วก็รวมพวกค่าเดินทางนู่นนี่นั่นประมาณ20-30หยวนต่อครั้งนะคะเพราะว่าค่าเดินทางที่นี่ถูกมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนักเรียนของพี่อี้นะคะใช้เงิน2,500หยวนต่อเดือนเนี่ยยังมีเงินเหลืออยู่นะคะเพราะเขาได้ทุน2,500หยวนต่อเดือนเนาะเพราะฉะนั้นถ้าผู้ปกครองหรือน้องๆคนไหนที่ฟังอันนี้อยู่นะคะถ้าใช้เงินเกินกว่า2,500หยวนแปลว่าอะไรนะคะแปลว่าน้องเนี่ยมีเวลาใช้เงินเยอะนะคะก็ต้องลองคิดดูนะคะว่าเอ๊ะน้องเรียนหนักพอหรือเปล่านะคะ ถ้ามีคนถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้กดไลค์แชร์ฟอลโล่แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย